สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายค่ะ ประจำอยู่ Ford พระประแดงในเครือบริษัทออโต้แกลลี่ค่ะ และพี่ๆท่านใดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องเก่งกี้ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งสวยๆค่ะ ในรุ่นรถ Ford Ranger นะคะ วันนี้พามาเป็น 4 ประตูรุ่น XLS นั่นเองสำหรับรุ่นนี้ค่ะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้าและแรงบิด 405 นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ค่าตัวน้องค่ะ จับต้องได้ง่ายมากๆเลย 889,000 บาทนั่นเอง เดี๋ยวพาชมรอบคันค่ะสำหรับการตกแต่งในวันนี้ค่ะ ก็เริ่มจากด้านบนเลย ด้านบนอะคริลิกคำว่า Ranger ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ทำการติดเพิ่มนะคะ ไม่ได้มาจากโรงงาน และสำหรับชุดแต่งหล่อๆวันนี้ที่เห็นอยู่ค่ะ กับรถคันนี้ลูกค้าเลือกใส่เป็นชุดแต่ง Victor นั่นเองกระจังหน้าค่ะเป็นรังผึ้งใหญ่ๆแบบนี้เลยตะแกรงนะคะ ตรงนี้ก็สามารถระบายความร้อนจากห้องเครื่องได้เป็นอย่างดี กระจังหน้าเป็นสีดำเงาสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆมีไฟ LED 3 จุดที่กระจังหน้ามาให้แบบนี้ด้วยค่ะ แล้วก็มีไฟนี่ลืมบอกเลยไฟนะคะ LED สีขาวนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมทั้งซ้ายและขวานะคะ มีมาให้กับตัวกระจังหน้ารุ่นนี้เลย ไฟตัดหมอกค่ะรุ่นนี้ขอโทษไฟหน้าค่ะเป็น LED Multi Reflector จากโรงงาน มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟ Daytime Running Light ตัว C-Cam แสงสีขาวมีมาให้แบบนี้เลย เสริมความโดดเด่นให้ไฟหน้าดูสวยงามและโดดเด่นมากยิ่งขึ้นติดชิ้นงานเป็นตัวครอบไฟหน้านั่นเองชิ้นงานเป็นสีดำด้านค่ะ อีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับตัวชุดแต่งสวยๆชุดนี้นั่นก็คือตัวกันชนหน้านั่นเองนี่เข้ารูปแบบนี้เลยนะคะ ที่พี่ๆคุ้นเคยกันดีอยู่นะคะ ตัดด้วยสีดำเงาชายกันชนทำเป็นสีเทาแบบนี้เลยสวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้เลยนะคะ จากโรงงานตัดด้วยขอบโครเมียมแบบนี้ ด้านข้างตัวรถค่ะ คิ้วล้อขนาด 3 นิ้วที่เห็นอยู่ตรงนี้มีมาจากโรงงานกับ Ranger ทุกรุ่นเลยค่ะ ขนาด 3 นิ้วผิวเป็นเปลือกส้มนะคะ สีดำแบบนี้ คันนี้ค่ะทำการเปลี่ยนล้อนะคะ เป็นล้อแม็กขนาดรอบวงคือ 18 นิ้ว จับคู่กับยางโตโย ยางโตโยเป็นยาง AT นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะซีรีส์ยาง 265 55 R18 นั่นเองพามาดูต่อค่ะที่แก้มข้างบ้าง แก้มข้างรุ่นนี้จะตัดด้วยสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ และมีครีบระบายความร้อนแบบนี้ กระจกมองข้างบานใหญ่ทัศนวิสัยดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้แบบนี้ค่ะ กันสาดนะคะ ตัวนี้ติดเป็นกันสาดแต่งตรงรุ่น 4 ชิ้น เวลาพี่ๆจอดรถกลางแดดจะได้ลดกระจกลงได้เพื่อระบายความร้อนจากห้องโดยสารนั่นเองความเข้มของฟิล์มค่ะ ชอบความเข้มกี่เปอร์เซ็นต์บาหน้าและรอบคันแจ้งเพิ่มเติมได้เลย ด้านข้างตัวรถอีกหนึ่ง ชิ้นงานที่ติดในวันนี้ก็คือเบ้ารองมือเปิดป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือแล้วก็ทำให้ดูสวยงามและมีมิติมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะตัดด้วยอักษรคำว่า Ranger สีแดงแบบนี้มือเปิดค่ะเป็นสีเดียวกับตัวรถบันไดข้างค่ะพี่ๆค่ะเป็นสีดำทั้งชิ้นพร้อมร่องระบายน้ำพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นสำหรับด้านท้ายกระบะค่ะอีกหนึ่งชิ้นอุปกรณ์ที่เพิ่มเติมคือครอบฝาถังนั่นเองค่ะรับกันกับตัวเบ้ารองมือเปิดแล้วก็ ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือด้วยนั่นเอง บันไดข้างค่ะขอโทษบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะค่ะตัวนี้ก็มีมาให้เลยนะคะเวลาพี่ๆบรรทุกของเยอะเนาะจะได้เหยียบตรงนี้ไม่ต้องเหยียบที่ล้อนั่นเอง ไฟท้ายค่ะดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นเลยนะคะติดอุปกรณ์นี้เลยครอบไฟท้ายแบบนี้ค่ะครอบไฟหน้าติดครอบไฟท้ายก็ต้องติดนะคะก็สวยงามโดดเด่นแบบนี้เลย ฝาท้ายค่ะมีปั๊มคำว่า Ranger มาให้แบบนี้จากโรงงานค่ะมีไฟเบรกดวงที่3โลโก้ Ford แล้วก็ราคา 889,000 มีนี่ด้วยกล้องถอยหลังนะคะมีมาให้จากโรงงานแบบนี้เลยกันชนท้ายค่ะชายกันชนตัดด้วยสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยวันนี้พามาชมค่ะอีกหนึ่งรูปแบบการตกแต่งค่ะสำหรับรุ่นรถนะคะ Ford Ranger 4 ประตู XLS นั่นเองพี่ๆท่านใดถ้าชอบรูปแบบการตกแต่งในวันนี้นะคะสามารถส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลยหรือถ้ามีรูปแบบการตกแต่งที่ดูอยู่แล้วนะคะสำหรับ Ford Ranger รุ่นไหนก็แล้วแต่รูปแบบการตกแต่งแบบไหนที่ชอบส่งให้เก่งกี้ได้นะคะช่องทางการติดต่อเก่งกี้ขึ้นไปแล้วด้านล่างเบอร์โทร ID Line สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยและยังเข้าไปรับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะของ Ford Ranger และ Ford Everest ได้ที่ YouTube Promotion Ford by เก่งกี้รับชมแล้วอย่าลืมนะคะเอ็นดูเก่งกี้ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์ค่ะกดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องเก่งกี้ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย